ครับผมนะครับ วันนี้จะมาแจกกระเพาะปลากันนะครับ
เรามาแจกกระเพาะปลากันที่วัดห้วยพลูนะคะ
ไม่ใช่
หนูมาช่วยทำหน้าที่ช่วยป้าแหวงเลย นะคะ ครอบครัวผู้จันและขำต้นวงนะคะ ก็ทำกระเพาะปลามาแจกในงาน แล้วดูหม้อกระเพาะปลากันนะคะ ตาม เนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ พี่เกดแล้ววันนี้พี่เกดทำหน้าที่อะไรเนี่ยลูก แจกน้ำ
ใช่
ได้เลยเอามาเตรียมอุปกรณ์น้ำดีกว่ามา
เตะขัง
มานี่นางนี้นางนี้ อ้าว อ่ะเกิ้ลเรียงแก้ว แก้วน้ำ อ่ะ อ่ะเกดช่วยกันลูกไปวางที่โต๊ะ
แถวบริเวณ ของพวกเรา หรือว่าที่ของพระพุทธเจ้านะครับ ก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาแล้วก็ขอให้รักษาความสะอาดด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำวัดก็ตาม ห้องน้ำที่รถสุขาเคลื่อนที่มาก็ตาม นะครับท่านเข้าแล้วขอให้ออกมาท่านนำไปความปลอดดูแลเรื่องความสะอาดด้วย นะครับเพราะว่าเข้ามาจากมากมาย นะครับขอความกรุณาให้ได้คืนที่นายกพรทัศน์เสียนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพลูด้วยนะครับ นะครับกุญแจนะครับเก็บทุกจุดเลยนะครับเก็บทุกจุด นะครับถ้า
พี่เกิ้ลมาคอยเทก็ได้ อันนี้ซุ้มขนมครกนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้ เอานี้ค่ะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ เอาจะไปให้เด็กๆมันชอบกินเฉาก๊วย แล้วบัวลอยบัวลอยนี่แม่มันกินเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปลดน้ำหนักวันนี้กินไปก่อน ใช่ใช่ โอ้น้องเขาอ่ะน่ากินมากเลย โอเคพอแล้วค่ะอ่ะแล้วก็เอานั้นให้ถ้วยหนึ่งค่ะ เอาเวลาช้อนเดี๋ยวหนูหยิบเอง แล้วก็อันนี้ให้หนูแก้วหนึ่งได้ได้ ขณะนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะกระเพาะปลาเราหมดก็เกือบจากก้นหม้อแล้วนะคะ
ยังเรามีอีกหม้อนึง
นู่นไงเห็นแล้ว อันนี้หม้อแรกนะคะ
ต้องไปซื้อมาอีกว่าหม้อเฮ้ยต้องไปซื้อมาอุปกรณ์ละ
ฮะ
ต้องไปของพี่สิบ
สนุกไหมคะพี่เกิ้ล
สนุกมากเลย
มาทำภารกิจ
หนูคิดว่าหนูจะใส่น้ำแข็งเต็มนี่เลย
ได้
แล้วพอเสร็จแล้วหนูก็ใส่อีกอันหนึ่งได้ให้แล้วทำไปไม่ต้องหยิบ
แล้วหนูตักไปกี่แก้วแล้ววันนี้
10แก้ว
เป็น10แก้วเลย
แต่20แล้วนะที่หนู
แล้วพี่เกิ้ลจะ
55แก้วแล้ว
โอ้55แก้วเลยเหรอ โอเค เอาวางไว้ก่อนบิ๊กอิ่มมาก
ตอนแรกหนูคิดว่าจะไม่สนุกแต่ว่าก็พอมาแล้ว 4 หนูตัก 10แก้ว
สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหม แล้วนี่เราเอามาจากให้เขาฟรีถูกไหม
พี่เติ้ลเจเนอร์ไม่ทำอะไรเลยไหนบอกว่าแม่ต้องเต็มไหนบอกว่าแม่
ไม่เป็นไรน้องยังเล็กอยู่น้องยังเล็กอยู่ ตัวเองโตแล้วตัวเองต้องช่วยแม่
วันนี้อายุ8 ขวบ ตอนหนูขึ้นป.3หนูก็อายุ9 ขวบ
ฮะ
ตอนหนูขึ้นป.3หนูก็อายุ9 ขวบ
เอาไม่ใช่แล้วซื้อโทรศัพท์อะไร
ฮะ
ซื้อโทรศัพท์ซัมซุงเครื่องละ3,000 โอเคจับมือกัน
โอ้ย อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ถ้าขึ้นป.3หนูขอโทรศัพท์ใหม่ได้ไหม
หนูจะเอาอะไร
โทรศัพท์ใหม่
ยี่ห้ออะไร
ตัวไหมซัมซุงเหมือนเดิมได้ไหม
ซัมซุงเหมือนเดิมได้ไหมหนูต้องเรียนให้ได้ที่หนึ่งก่อน
โอ้ยขอให้ขึ้นแบบเดียวเลขเดียว
ไม่รู้ดูก่อน
ขอให้ขึ้นเลขเดียว
ให้ขึ้นเลขเดียวโอเค
ถ้าขึ้นเลขจะไม่ต้องซื้อซัมซุงให้หนูเครื่องใหม่นะ
ซัมซุงเครื่อง5,000 บาทนะ
ได้
โอเคจำมือกัน
ซื้อเครื่องใหม่ด้วยอ่ะเน็ตกากมากแม่ซื้อเครื่องอะไรมาให้หนูเนี่ย
มันไม่ใช่อันนะเครื่องแม่ไม่กากเลยมันกากที่เน็ตปะวา
กาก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  ติดตามไม่ได้งั้นตอนกลับบ้านหนูขอยืม iPad แม่ไปเล่น Roblox อยากเล่น Blox Fruits อ่ะแล้วหนูก็จะยืมเครื่องไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
เอาเรียกดิกระเพาะปลาจ้า กระเพาะปลาอร่อยอร่อยจ้า
ทำไมแม่ไม่เรียกเองอ่ะ
น้ำจ้าน้ำซ่าซ่าจ้าจาก 3G จ้า เรียกดิ เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
อีกจีนึงนั่ง
เขาต้องมาซื้อเองเนี่ยเพราะว่า
เขาไม่ได้ซื้อ
หนูเป็นคนดังเขาใช่ไหม
เรา โอ้โหเป็นคนดังเลยเหรอวะเราแจกฟรี
แจกฟรีอ่ะ
ชาติเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ อร่อยมาก
พรุ่งนี้นะครับก็ทราบว่ามี
รสชาติเป็นไงบ้างคะ อร่อยมากค่ะเอ้ยดูจากแววตา
บ้างแล้ว
เหมือนมิชลิน5 ดาว
ใจสุด
หลอก
ใจสุด
หลอก
ก็ไม่เป็นไร
เสียใจเนี่ยคนทำเสียใจเนี่ย เดี๋ยวดูตอนหลอกนะอย่าเห็นหมดชามนะ
โอ้ดูแล้วไม่น่าเหลือ
นี่ก็พอปลาเราได้แจกหมดไปแล้วนะคะ เหลือแต่น้ำ นี่ก็ยังคนปฏิบัติหน้าที่
เอาอะไร
แก้วนี่ไงลูกเอาแก้วตักเอาแก้วใส่
ก็ไปเล่นเกม ไง
เร็ว
พูดยังไง จำไม่ได้
ฮะ
สำหรับวันนี้ขอ
ยังจะ
จบคลิปกับ การแจกกระเพาะปลากับเพียงแค่นี้ นะครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบา
แชร์ไลค์กดกด
ย